ไปดูน้องนนท์ครับโอ้โหเช็ดถูรถ รักรถครับคนรักรถ อ้าวคัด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  แต่งไฟร้านไหนนนท์
พี่อันทำให้ครับ
อ๋อเสียอัน แพงไหม ไอ แต่งทีละอย่างหรือทั้งหมดเลย
หมดเลยครับ
รอบเดียวเลย เท่าไหร่เนี่ยรอบเดียวเฉพาะชุดไฟเนี่ยพวกเนี้ยทั้งหมดอ่ะ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นโอ้น่าทำเว้ย เดี๋ยวต้องเอาเทรลเลอร์ไปจัดนะ เสียอันครับ อันนี้ก็ติดหลังเต่าแล้วครับ ของใหม่ อันนี้ได้กี่ปีแล้ว
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อ๋อ <laughs> เพิ่งจับมาใช่ไหม เออ แล้วไอ้เจ้าฟูโซ่ล่ะ
โอ้อยู่บ้าน
อยู่บ้าน สวยครับ ทำจาก เสียอันครับ อันนี้รถของดัมซิ่งดินด่วนครับ สวยครับ ขนดินเสร็จก็ทำความสะอาดสวย ใช้น้ำยาของอะไรอ่ะ
น้ำยาเวกนี่แหละครับ
อ๋อแว็กแว็กทั่วไปใช่ไหม อันนี้ต่ออู่ไหนอ่ะน้องนนท์
โชคปัน โชคปัน
โชคปานีที่ไหนอ่ะ
แถวภาคใต้
ฮะ
แถวภาคใต้
ภาคใต้ โว้ มาจากภาคใต้เลย โอ้สุดยอด สวยดีครับ โอ้คันคันซีซับด้วย
แข่งว่ารถ
อ่า อันนี้น่าจะเคนนะเนี่ยคันซีซับตัวเนี่ย
เอา
อ่า
ไอ้ดาว
อ่ะเดี๋ยวให้ชมม้าขาวครับของเสียวุฒิ ลูกชายครับลูกชายสุดหล่อครับ น้องนนท์ นี่โอ้ โอ้จานออดขึ้นมาแล้ว นนท์แล้วพวกลากฝุ่นนะใครทำให้อ่ะ
ครับ
เนี่ยพวกลากฝุ่นเนี่ย
พี่อ่านหมดเลยครับ
อ๋อเสียอันหมดเลย
อ่านนั่งพันครับ
อ๋อทั้งคันสามหมื่น
ไม่ไอ
อ๋อเอาเฉพาะไฟเนาะ
เฉพาะ ข้างเดียว
อ่าพวกนี้ พวกนี้ สามหมื่นป้ายด้วยไหม
ว่า สามพัน
ป้ายสามพัน ป้ายทำที่ไหนอ่ะ
ทำไม่รู้พี่อ่าน น่าจะแถวสั่งมา
อ๋อ อืม
มันมีหลายแบบ
ไม่ เผื่อใครเขาสนใจนะจะได้แนะนำไป ส่วนมากเขตนี้ก็เสียอันนะเนาะ
ครับ
ไปแต่เสียอัน สามหมื่น เอ๊ะสามหมื่นเนี่ยอันนี้ที่หลุดไปใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใบไม้
เออ
ใครเป็นนายภาพ
สวยครับท่านผู้ชมสวย รถน้องนนท์ครับ คนรักรถครับ นนท์ไม่เรียนแล้วใช่ไหม อ่าเนี่ย รักรถครับชอบรถ ไม่เรียนละ อยู่กับรถ พ่อซื้อรถให้เลย แล้วถ้าขากระจกแบบตัวไอ้น้องมะนาวล่ะ
อ๋อนั่น
ตัวขาเหลี่ยม
น่าจะประมาณสามสี่พัน
แพงกว่าเนอะ แพงกว่าตัวนี้ใช่ไหม
ค้าค้าถูกครับแต่ว่ากระจกแพง
อ๋อขาถูก <laughs> อันนี้เป็นไฟแบบไหนน้องนนท์
ไป
เป็นแบบวิ่งหรือว่า
ไปวิ่งครับ
อ๋อแบบวิ่งเออแบบวิ่งเนี่ยเท่ดี เราไม่มีโอกาสได้มาชมไฟครับ อันนี้จะย้ายไปไหนอ่ะ
น่าจะไปบ้านก่อน
เข้าบ้านก่อนใช่ไหม มีงานต่อใช่ไหม โอ้ ดีครับมีงานหน้าฝน คสิบัตไทยแลนด์ พระเอกเมืองช้างครับโอ้โห ดัมซิ่งดินด่วน เตรียมเก็บข้าวเก็บของแล้วครับ อันนี้ใครเป็นคนรับอ่ะนนท์เสียตินบอก งานเนี่ย
งานนี้สอสอวัด
อ๋อซอสเป็นคนรับ อ๋อ แกรับกี่บาทพอรู้ไหมเนี่ย ดูครับ เจ้าม้าขาวจะหล่อมากเลยครับ หล่อเหมือนคนขับ <laughs> ชอบครับชอบเจ้าม้าขาวครับชอบ สวย แต่งได้ถูกใจมากเลย
ไปซื้อทาง ทางผ่านอยู่แล้ว
ไป คือ คือถ้าห้าหกไป ไม่มี เอาเข้าปั๊มด้วยนะ
สามหมื่นครับ
น้ำมันหมดว่ะ
เสียอัน
เพียงเลยนะ
แต่ตัวนี้จะหลุดไปครับ
กลับถึงบ้านนะ
ข้างหนึ่ง
อันนี้นี่ครึ่งถังใช่ไหม
แถบนี้ครับ
กินน้ำมันเลยน้ำมัน
แถบนี้จะหลุด
พี่ว่าของพี่ ของพี่วิ่งได้เอา
สวยครับรถน้องนนท์
ปีนี้
ดูแลรถได้ดีมาก
เที่ยว
กินน้ำมันเกินเนี่ย กินเกิน หาเครื่องเท่าไหร่
อันนี้ ลุงพรก็มาเยี่ยมชมทีมงานครับ
เลี้ยเหรอ
<laughs> ลุงพรมาทุกคลิปแล้วครับช่วงนี้
เดี๋ยว
เดียวครึ่ง เดียวหนึ่งไหม
เที่ยว
ของของไงดูใน เที่ยวก็ได้ได้ไปเท่าพี่เลยจำเที่ยว น้ำมันกินกว่าพี่
บอกเที่ยวดูก่อน
อ่ารวมเที่ยวดูดิ ได้กี่เที่ยวนนท์ อ่าลอง ให้น้องนนท์นับดูครับ กี่วันนะนนท์ สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบวันพอดี
ยี่สิบวันพอดี
ซ่อมรถวัน
อ่าสำรวจวันหนึ่ง
วันที่ยี่สิบห้าผมไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยวไหม
อ่าเดี๋ยวคอยดูน้องนนท์รวมเที่ยวครับ สิบเก้าวัน สิบเก้าวันทำการไหม หรือว่ามีขาดมั่ง <laughs>
เงินคิดสิบเก้า
มีวันไหนหยุดบ้างไหมซ่อมรถ
เออเริ่มมา
อ่า <laughs>
ยี่สิบสี่ไปทำอะไร
สำคัญเลย ลืมแล้วว่าได้อะไรไม่ได้จดไว้
ไม่ได้จดวันเดียว จะดูน้องนนท์จะได้กี่เที่ยวครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าเที่ยว
โอ้สองร้อยเก้าสิบเก้าเที่ยวครับ
ไม่สวย
ครบไหมสิบเก้าวันอ่ะ
ครบครับ หกอ่ะ
เอารวมด้วยสามร้อยกว่าดิ
สามร้อยกว่า
ยังไม่ได้รวมใช่ไหม
บวกหก สามร้อยห้า
โอ้สามร้อยห้า ก็โอครับ โอเคเลยครับ ไก่ก็ได้แพงเนาะ
ได้เท่าเดิมครับเออถ้าวิ่ง
ร้อยยี่
ได้ร้อยสามร้อยได้ร้อยยี่สิบ
ถ้าในวัดในวัดก็อยู่อยู่ข้างคลองนู้นร้อยสามกับร้อยยี่
อืม
แต่ในในหมู่บ้านเก้าสิบบาท
อืม
น้ำมันเท่าไหร่เนาะ
อ่าน้ำมันเท่าไหร่
ไม่ได้ดูน้ำมันให้เลยเมื่อกี้
กี่ถังอะ ถังเท่าไหร่เติมถังเท่าไหร่
ทั้งละสี่ร้อย
น้ำมันน่าจะสองแล้วนนท์
สี่ร้อยอืม
สอง ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดถัง
อืมยี่สิบเจ็ดถัง
คูณ สี่ร้อย
ยี่สิบก็แปดพัน
แล้วก็บวกเติมเองอีก พัน
โอ้โอเค
เติมเองอีกสองพัน
โอเคอยู่
หมื่นสอง
อืม
น้ำมันหมื่นสอง
โอ้ สิบเก้าวันเอง เหลือ โอเค กันชนจัดมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้พี่อัดครับประมาณสี่ห้าพัน
อืม เฮ้ย สี่ห้าพัน
เป็นไฮเทค
ใช่ไหม ลองให้เช็ค
ประมาณห้าพันหกพันนี่แหละ
อืม เดี๋ยวให้เสียอันจัดให้หน่อย
มันเป็นงานไทยมันไม่ใช่งาน
อ่า
งานนอก
เอาแต่งานไทยก็ได้ ขยันขัดมันหน่อย ถ้าปล่อยไว้สนิมมันก็ขึ้น ถ้าขัดประจำเงี้ยงานไทยก็ได้
ก่อนหอรอบผมเลย เจ๊เจ๊ เจ๊ เก็บเองเป็นยังไงอ่ะ
<laughs>
ตื่นเช้ามาต้องขับแบบพี่ละ
ต้องคัดจะได้สวย
ไม่คิดอ่ะมันเหมือนเล็กๆเนาะ
ไปไหนวะ
เนี่ยประมาณเนี่ยสวยเท่ดี ปลายจัดมาเท่าไหร่อ่ะ
ข้างเท่าไหร่พี่
นี่ครับปลาย ข้างละสองพันห้า สักเฮดเดอร์ป่ะ
ซื้อเองข้างหนึ่งไม่เคย
อ๋อ <laughs> เอาเสียอันเขาก็ซื้อได้ถูกเนาะ เป็นช่างนะ